สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ ว่าในช่วง 21 จนถึง 30 กันยายน 2565 นี้ คนเกิดวันพุธกลางคืนจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใคร คนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น ดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ครับ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ ในช่วง 21 จนถึง 30 กันยายน 2565 เปิดไพ่ขึ้นมา ต้องบอกว่าการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วงนี้ไพ่10คทาจะพูดถึงงานหนักงานเหนื่อย มีโปรเจกต์เยอะ มีสิ่งที่ต้องทำเยอะ มีหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธกลางคืนช่วงนี้บอกเลยว่างานจะหนักงานจะเหนื่อยนะครับ แต่ว่าก็เป็นช่วงเวลาที่ถึงแม้งานจะหนักงานจะเหนื่อย ยังมองเห็นความสำเร็จอยู่ไม่ไกลนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนก็ว่าได้นะครับ ในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆ ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนที่เคยห่างหายไปนาน คนที่เคยร่วมงานด้วย อาจจะเป็นลักษณะของเพื่อนเก่า คนรู้จักหรือว่าคนที่เคยทำงานร่วมกันมานะครับ แล้วอาจจะแยกย้ายกันไปทำงานคนละที่คนละทาง มีเกณฑ์ที่จะกลับมาเจอกัน แล้วนำพาเอาโอกาสดีๆ บางอย่างในเรื่องงาน กลับมาให้กับคนเกิดวันพุธกลางคืน ก็เป็นได้เช่นกันนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืน ต้องบอกว่าไพ่ The Wheel หรือ Wheel of Fortune ไพ่ใบนี้จะพูดถึงความโชคดี และเมื่อขึ้นอยู่ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืน นั่นหมายความว่าความโชคดีจะมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั่นเอง จะมีความโชคดีในเรื่องงาน จะมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงาน หรือมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามา ใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะเหนื่อยอาจจะหนักอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคในเรื่องงาน พอมาถึงช่วง 21 จนถึง 30 กันยายน 2565 นี้ มีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลง และจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนด้วยนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง 21 จนถึง 30 กันยายน 2565 นี้ถ้าใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่หรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาตกงานต้องบอกว่าในช่วง 21 จนถึง 30 กันยายน 2565 นี้ คุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งาน แต่จะต้องเหนื่อยสมัครงานเหนื่อยหางานสักหน่อย ถึงจะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานนะครับ เรียกได้ว่าจะไม่ได้มีอะไรที่ได้มาโดยง่าย ทุกอย่างต้องใช้ความมุ่งมั่นและพยายามของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับเอาละครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง 21 จนถึง 30 กันยายน 2565 นี้ผ่านพ้นไปนะครับ เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่าดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ในช่วง 21 จนถึง 30 กันยายน 2565 ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องบอกว่าการเงินจะมีทั้งเรื่องที่ดี และก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องระวังนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องบอกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีความโชคดีในเรื่องเงินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินครับไพ่เดอะซันจะพูดถึงความโชคดีโอกาสดีๆในเรื่องเงินบางคนมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้ผ่านเข้ามาในช่องทางใหม่ๆที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เพิ่มเติมนะครับจากในส่วนที่ไม่คาดฝันนะครับบางคนมีเกณฑ์ที่จะมองเห็นช่องทางมองเห็นโอกาสใหม่ๆในการหาเงินก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้เช่นกันเรียกได้ว่ามีเกณฑ์จะมีรายได้เพิ่มครับในช่วง 21 จนถึง 30 กันยายน 2565 นี้ไพ่ราชาแห่งถ้วยจะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นเก่งหาเงินฉลาดหาเงินครับในช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่หยิบจับอะไรก็มักจะเกิดผลหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรก็มักจะนะครับเรียกได้ว่าทำเงินให้กับตัวเองได้อย่างไม่ยากเย็นนักนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนสิ่งที่ต้องระวังคือเมื่อได้ไพ่ราชาแห่งถ้วยสิ่งหนึ่งที่จะพูดถึงก็คือเป็นคนที่เก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่ครับโดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่มีมากก็ใช้มากมีน้อยก็ใช้หมดไม่ค่อยจะมีเหลือเก็บนะครับมีเงินเข้ามาเท่าไหร่ก็มีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายออกไปนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่มีรายจ่ายเยอะนะครับเรียกได้ว่าไม่ค่อยจะมีเงินเหลือเก็บกับเขานะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายไพ่สี่ดาบจะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นมีเงินพอใช้ไปวันๆแต่ไม่ค่อยจะมีเงินเก็บออมไม่ค่อยจะมีเงินเหลือเก็บนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นอันตรายกับอนาคตของ คุณได้ในเรื่องเงินนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายต้องวางแผนการเงินดีๆนะครับหาวิธีการในการที่จะเก็บออมหรือว่าหาวิธีที่เหมาะกับตัวคุณเองในการเก็บออมนะครับลองสรรหาดูนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปเรามาดูกันที่ในเรื่องของโชคลาภกันบ้างดวงโชคลาภของคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องบอกว่าไพ่เดอะซันจะเป็นไพ่1ใน4ใบที่พูดถึงความโชคดีในเรื่องเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับและเมื่อถามถึงเรื่องของโชคลาภนั่นหมายความว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีโชคลาภครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงได้ไหมเสี่ยงได้ไม่ติดขัดอะไรนะครับเพียงแต่ว่าก็ดูเอาตามพอเหมาะพอสมพอควรก็แล้วกันนะครับโชคลาภของคนเกิดวันพุธกลางคืนจะมาจากทางไหนต้องบอกว่าเมื่อมีไพ่สี่ดาบขึ้นมาเราจะพูดถึงการที่จะมีโชคลาภมาจากทางผู้สูงอายุในบ้านนำพามาให้นั่นเองครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินและดวงชะตาโชคลาภผ่านพ้นไปนะครับใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับมีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญครับดวงชะตาการเงินผ่านไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับว่า 21 จนถึง 30 กันยายน 2565 นี้ดวงความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในช่วง 21 จนถึง 30 กันยายน 2565 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ค่อยจะดีนักนะครับ ไพ่7คทาจะพูดถึงความขัดแย้งการมีปัญหาหรือว่าการอยู่ในสถานการณ์ที่ความรักความสัมพันธ์นั้นไม่ค่อยจะพัฒนาไปในทางที่ดีสักเท่าไหร่นะครับไพ่อัศวินแห่งดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีเหตุให้ต้องจากลาแยกจากหรือว่าการพบเจอกับสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะสมหวังครับถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ไม่ค่อยจะพัฒนาไปในทางที่ดีสักเท่าไหร่นักรวมถึงการที่จะพูดได้ว่าการที่คุณนั้นจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่พบเจอกับคู่แข่งหัวใจพบเจอคนที่มาชอบพอคนที่คุณนั้นชอบอยู่ก็เป็นได้เช่นกันนะครับเรียกได้ว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์นั้นสุดท้ายแล้วมีเกณฑ์ที่จะลงเอยในทางที่ไม่สมหวังมากกว่าจะสมหวังนะครับเพราะฉะนั้นต้องเผื่อใจไว้บ้างนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนถ้าเป็นคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคนรักกันอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ในช่วง 21 จนถึง 30 กันยายน 2565 นี้นั้นอยู่ในช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์นั้นมีเกณฑ์ที่จะต้องระวังในเรื่องของทะเลาะเบาะแว้งการขัดแย้งการเกิดปัญหาการเกิดความไม่เข้าใจกันมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้นะครับและเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะนำพาไปสู่การเลิกลาหรือว่านำพาไปสู่การแยกจากมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้เช่นกันความรักความสัมพันธ์ที่มาจากปัญหาเรื่องเล็กๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องไม่เป็นเรื่องจะกลายเป็นเรื่องได้จนเป็นเหตุให้ต้องเลิกลาหรือต้องแยกจากกันไปนะครับมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธกลางคืนช่วงนี้ต้องมีสติให้มากนะครับจะพูดจะคิดจะทำอะไรต้องทบทวนตัวเองให้ดีแล้วค่อยลงมือพูดลงมือทำลงไปนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับส่วนคนโสดกันบ้างนะครับคนโสดต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับคิดจะรักใครคิดจะชอบใครก็มักจะมีคู่แข่งหัวใจ มักจะไปเจอคนที่มีคนที่เขาชอบพออยู่แล้วนะครับหรือว่ามีคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะครับมีคนที่มีคนชอบเยอะก็เป็นได้เช่นกันเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธกลางคืนก็อาจจะไม่ค่อยจะสมหวังสักเท่าไหร่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับเรียกได้ว่าส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ตัวเราเองเนี่ยยังไม่เจอคนที่ชอบยังไม่เจอคนที่ใช่ยังไม่เจอคนที่ใจนั้นตามหาด้วยส่วนหนึ่งก็มาจากการไปเจอความรักที่ไม่สมหวังด้วยส่วนหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางคืนในแต่ละสถานะนั้นดูไม่ค่อยจะดีนักนะครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปนะครับใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับแล้วก็มองหาสิ่งที่มีอย่ามัวแต่มองหาสิ่งที่ขาดนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางคืนทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดยวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวงออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะหนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้ง 5 สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง LINE ID 0611498995